ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ลิเวอร์พูลบุกเฉือนชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงถึงถิ่นด้วยสกอร์ 1-0 ฮาร์วีย์ เอลเลียตตัวสำรองที่ลงมาเพียง 47 วินาทีซัดประตูชัยในช่วงท้ายเกม แม้เปแอสเชจะครองเกมบุกได้เหนือกว่าแต่ลิเวอร์พูลอาศัยจังหวะสวนกลับและแนวรับที่เหนียวแน่นโดยเฉพาะอลิสซงเบเกอร์ฮีโร่ของทีม ที่โชว์ฟอร์มเซฟสำคัญสำคัญหลายครั้ง ประตูของเอเลียตเป็นการยิงเข้ากรอบเพียงครั้งเดียวของลิเวอร์พูลและนั่นกลายเป็นประตูชัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้พวกเขาคว้าชัยในเกมนี้ หลุยส์ เอนริเก้ กุนซือเปแอสเชส่งผู้เล่นลงสนามในระบบ 4-3-3 3 ประสานในแนวรุก บรัดเล่ บาโกลา อุสมาน เดมเบเล่ ควิชา ควารัสเคเลีย เปแอสเชเล่นเกมบุก และใช้การโจมตีที่รวดเร็ว อาร์เนอร์ ชลอต กุนซือลิเวอร์พูล ส่งผู้เล่นลงสนามในระบบ 4-2-3-1 ศูนย์หน้าตัวเป้า ดิเอโก โชตา แนวรุก หลุยส์ ดิอาซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ และโดมินิก โซบอสไล ลิเวอร์พูลเล่นเกมรับและรอจังหวะโต้กลับ ในเกมนี้ ครึ่งแรกเปแอสเชเปิดเกมรุกโหมกระหน่ำใส่ลิเวอร์พูลและคุมเกมได้อยู่หมัด หากดูจากรูปเกมแล้วลิเวอร์พูลตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด และลิเวอร์พูลมีโอกาสเข้าทำเพียงครั้งเดียวจากลูกโหม่งเฉี่ยวๆของดิอาซ ในขณะที่เปแอสเชสร้างโอกาสได้มากมาย จนในนาทีที่ 20 เปแอสเชเกือบจะทำประตูขึ้นนำได้จากควารัสเคเลียปีกตัวจี๊ดของเจ้าบ้าน แต่เขาถูก VAR ริบคืนจากจังหวะล้ำหน้าไปเพียงนิดเดียว หลังจากนั้นฟาเบียน รุย จอห์นเนเวส วิตินยา เดมเบเล่ บาโกลา ฮาคิมี และควารัสเคลีย ต่างก็ทยอยกันทดสอบความเหนียวของอลิสซง แต่นายทวารบราซิเลียนกลับเซฟลูกยิงเหล่านั้นได้อย่างน่าทึ่ง น่าเหลือเชื่อที่เปแอสเชทำประตูขึ้นนำไม่ได้ ทั้งที่มีโอกาสหลายต่อหลายครั้ง และจบครึ่งแรกไปแบบไม่มีสกอร์ของทั้งสองทีม ในครึ่งหลัง เปแอสเชยังคงเปิดเกมบุกกระหน่ำอย่างหนัก และมีโอกาสทำประตูอีกหลายครั้ง โดยเฉพาะจากลูกยิงของควารัสเคเลีย และเดซิเรดูเอ แต่อลิสซงก็ยังโชว์ซูเปอร์เซฟได้อย่างน่าทึ่ง จนกระทั่งในนาทีที่ 87 อลิสซงวางบอลยาวจากแดนหลัง และนูเยสกระโดดแย่งบอลชนะคู่แข่ง และจ่ายบอลต่อให้เอเลียตยิงประตูชัยสุดสำคัญได้สำเร็จ ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะไปแบบเฉียดฉิวท่ามกลางความงุนงงของแฟนบอลเจ้าบ้านทั้งสนาม สิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้คือศักยภาพของเปแอสเชที่เขย่าบัลลังก์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างหนักหน่วงราวกับพายุที่ถาโถมเข้าใส่ตลอดทั้งเกม ซึ่งแฟนบอลหลายคนอาจคาดการณ์ได้จากฟอร์มที่ร้อนแรงของพวกเขาได้ดีอยู่แล้ว เปแอสเชเดินหน้าเข้าสู่เกมนี้ด้วยสถิติชนะรวด 10 เกมติดต่อกันในทุกรายการ โดยเฉพาะ 4 เกมหลังสุดที่พวกเขากระหน่ำประตูไปถึง 21 ประตู ฟอร์มที่ร้อนแรงมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกมในครึ่งแรกของเปแอสเชน่าตื่นตาตื่นใจ และสร้างความยากลำบากให้กับลิเวอร์พูลอย่างมาก โดยเฉพาะในแดนกลางที่เป็นตัวกำหนดเกม อาจเป็นสิ่งที่แฟนบอลแทบจะไม่เคยได้เห็นเลยหลังจากหมดยุคของสามประสานที่ยอดเยี่ยมอย่างมอตตา แวรติ และมาตุยดี้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว ฟาเบียน รุย วิตินยาและเนเวสต่างก็เล่นได้อย่างโดดเด่น พวกเขาปั่นป่วนเกมจนลิเวอร์พูลเสียกระบวน และบีบพื้นที่ตัดเกมสวนกลับได้ทุกครั้งที่เสียบอล เปแอสเชแทบไม่ต้องใช้เวลานานในการแย่งบอลกลับมา และเมื่อได้บอล พวกเขาจะผลัดเปลี่ยนกันสร้างเกมรุก และประสานงานกันได้อย่างไหลลื่น จนเกมในแดนกลางของลิเวอร์พูลคุมจังหวะเกมไม่ได้เลยโดยเฉพาะในครึ่งแรก รูปเกมยังคงคล้ายเดิมในครึ่งหลัง โดยตัวสำรองอย่างดูเอก็สร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลได้ไม่น้อย หากผู้รักษาประตูของทีมเยือนเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่อลิสซง เกมนี้อาจจบลงด้วยการยิงประตูที่ถล่มทลายของเจ้าบ้านไปแล้ว แต่ในท้ายที่สุดประตูชัยของเอเลียตก็กลับเปลี่ยนผลของภาพรวมในเกมนี้ไปแบบสิ้นเชิง หากพิจารณาถึงตัวนักเตะของลิเวอร์พูลตลอดเส้นทางอาชีพกับลิเวอร์พูลในเวทียุโรป อลิสซงเบเกอร์ได้สร้างผลงานที่น่าจดจำไว้มากมาย แต่การโชว์ฟอร์มที่สนามปาร์คเดย์แพรงนี้ คงต้องยกให้เป็นหนึ่งในแมตช์ที่โดดเด่นที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังและต่ำกว่ามาตรฐานของทีม ทำให้นายด่านแซมบ้าต้องทำงานหนักตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มจนจบเกมด้วยการเซฟลูกยิงถึง 10 ครั้ง ซึ่งถือเป็นสถิติการป้องกันมากที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้ และหากนับย้อนไปตั้งแต่เขาเข้าร่วมทีมในปี 2018 ถึง 2019 ทั้งในเกมลีกหรือเกมยุโรป ก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่เขาต้องเจองานหนักขนาดนี้มาก่อน ด้วยคุณภาพการเล่นและการยิงประตูของเปแอสเช ลิเวอร์พูลน่าจะเสียประตูไปเกือบ 2 ลูก แต่ด้วยความเหนียวของผู้รักษาประตูทำให้พวกเขายังคงอยู่ในเส้นทางของการแข่งขันด้วยการคว้าชัยชนะอย่างไม่น่าเชื่อ และรักษาคลีนชีตกลับมาจากปารีสได้สำเร็จ ตั้งแต่การเซฟลูกดวลเดี่ยวกับควารัสเคเลียไปจนถึงการพุ่งปัดลูกปั่นโค้งของเดซิเรดูเอ อลิสซงได้แสดงให้เห็นถึงคลาสของเขาอย่างแท้จริง และโชว์ศักยภาพการเซฟที่หลากหลายในการปิดกั้นเกมรุกของลูกทีมหลุยส์เอนริเก้ได้ทั้งหมด ผลงานในเกมนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าทำไมเขาถึงยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก หากพิจารณาถึงตัวนักเตะของเปแอสเช ผลงานหลายคนของพวกเขายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น อย่างอัตราฟฮาคิมีที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดอยู่ที่ 4 ครั้ง นูโน่เมนเดสเข้าแย่งบอลได้สำเร็จมากที่สุดอยู่ที่ 6 ครั้ง และชนะดวลมากที่สุดอยู่ที่ 11 ครั้ง วิตินยาจ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดถึง 109 ครั้ง และอุสมานเดมเบเล่ที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้มากที่สุดอยู่ที่ 5 ครั้ง หากมาดูสถิติหลังเกม เปแอสเชครองบอลอยู่ที่ 70% ลิเวอร์พูลครองบอล 30% เปแอสเชสร้างโอกาสยิงประตูรวม 27 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 10 ครั้ง ในขณะที่ลิเวอร์พูลสร้างโอกาสยิงได้เพียงแค่ 2 ครั้ง และยิงเข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ภาพรวมในแมตช์นี้ เปแอสเชครองเกมบุกได้อย่างดุดันตลอดทั้งเกม โดยเน้นการโจมตีทางฝั่งขวาเป็นหลัก พวกเขาขึงเกมบุกใส่ลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่อง ทำให้ลิเวอร์พูลแทบไม่มีโอกาสได้สวนกลับมากนัก การประสานงานเกมในแดนกลางทำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่แม้ว่าเปแอสเชจะครองบอลได้เหนือกว่า และสร้างโอกาสทำประตูได้มากมาย ทั้งจากลูกยิงไกลและลูกฟรีคิก แต่สิ่งเดียวที่พวกเขาทำไม่ได้ คือการจบสกอร์ที่จะเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้กลายเป็นประตู ในขณะที่ลิเวอร์พูลเลือกใช้แผนตั้งรับและรอจังหวะสวนกลับ โดยเน้นโจมตีทางฝั่งซ้ายเป็นหลัก พวกเขาเสียบอลง่ายและแพ้การดวลหลายครั้ง ดูเหมือนว่าคู่แข่งจะเหนือกว่าทั้งในด้านพละกำลังและการเล่นโดยรวม ลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อบอล3ครั้งติดต่อกันได้ และกองกลางไม่สามารถหยุดการประสานงานที่ชาญฉลาดของคู่แข่งได้เลย เมื่อพวกเขาสู้ไม่ได้ในเรื่องการครองบอล สิ่งเดียวที่ลิเวอร์พูลทำคือการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น พวกเขาใช้ความอดทนและฉวยโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวที่มี อย่างไรก็ตาม แม้เปแอสเชจะทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน แต่ลิเวอร์พูลก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมในการจบสกอร์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติหลักของผู้ชนะ และเปลี่ยนผลของเกม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ